ภาวะหลงลืมหรือว่าความจำไม่ค่อยดีเนี่ยมันเป็นได้จากหลายอย่างครับอาจจะเป็นจากพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวบางคนก็เป็นได้ครับอย่างเช่นโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ ซึ่งในเรื่องของเกี่ยวกับการบำรุงสมองเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะครับหนึ่งในวิธีนั้นก็คือว่าเรามีสารสกัดบางชนิดที่มันมีส่วนช่วยได้ครับเรามีสารสกัดจาก Lion's Mane ครับหรือว่าเรียกว่าเห็ดยามาบูชิตาเกะซึ่งเห็ดยามาบูชิตาเกะเนี่ยมันดียังไงครับก็คือว่ามันมีสารสำคัญเรียกว่าอีรินาซินครับสารอีรินาซินเนี่ยมันสามารถจะกระตุ้น เอ็น จี เอฟ นะครับ เอ็น จี เอฟ ก็คือ Nerve Growth Factor ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ามันช่วย growth ของตัวเซลล์ประสาทได้นะครับซึ่งการกระตุ้นของเซลล์สมองเนี่ยทำให้สามารถมีการซ่อมแซมแล้วก็ชะลอเรื่องของอัลไซเมอร์หรือโรคสมองเสื่อมได้ครับนอกจากนี้เนี่ยในสูตรของการบำรุงสมองที่ดีเนี่ยจะต้องมีสารอีกตัวหนึ่งครับเราเรียกว่าสาร Centella asiatica หรือสารสกัดจากใบบัวบกครับสารสกัดจากใบบัวบกเนี่ยก็คือ Centella asiatica เนี่ยมันสามารถเพิ่มระดับ บี ดี เอ็น เอฟ ครับชื่ออาจจะยาวนิดนึง บี ดี เอ็น เอฟ เนี่ยก็คือมันช่วยเพิ่มการสื่อสารระหว่างเซลล์ครับปกติระหว่างเซลล์สมองเนี่ยมันต้องมีการสื่อสารกันเราเรียกว่า synapse ซึ่งตัว บี ดี เอ็น เอฟ เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มการสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาทได้ทำให้ช่วยเรื่องของความจำแล้วก็การเรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นในสูตรของที่จะช่วยเพิ่มการทำงานของสมองช่วยเรื่องความจำได้ดีเนี่ยควรจะมีสารสกัดสองชนิดนี้ร่วมกันครับ